สุขาดีมีความสุข ภายใต้หลักการ ห้า ส สที่หนึ่ง สะอาด โรงเรียนของเรามีมาตรการทำความสะอาดห้องน้ำ ทั้งเช้าและบ่าย เพื่อสุขอนามัยที่ดีของเด็กนักเรียน สที่สอง สะดวก โรงเรียนของเรามีห้องสุขาที่เพียงพอต่อการใช้งาน สที่สาม สบาย มีการซ่อมแซมระบบน้ำ ระบบไฟ และมีแสงสว่างที่เพียงพอ สที่สี่ สุขลักษณะ มีการดูแลห้องน้ำให้บรรยากาศน่าใช้ และถูกสุขอนามัย เหมาะกับสภาพแวดล้อม และสที่ห้า สวยงาม โรงเรียนของเรามีการจัดสภาพแวดล้อมของห้องสุขาอย่างเหมาะสม สะดวก สบาย ต่อการใช้งาน